สวัสดีครับจากร้านมีนาแอนศิลาการช่าง ไร่ดงโคกจานตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ทางร้านมีนาแอนศิลาการช่างจะมาแนะนำ วิธีเช็ควาล์วรั่ว นะครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าหลาย ๆ ท่านอยากจะลองซ่อมเองว่าอาการวาล์วรั่วมันเป็นยังไงนะครับ เราจะเช็คยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะ เราถอดฝาครอบก้นแท้งเนี่ยถอดฝาก้นแท้งนี้นะครับออกมา แล้วก็ดึงลูกสูบนี่ครับออกมาก่อนนะ ชุดลูกสูบเนี่ยนะครับ ไอชุดลูกสูบเนี่ยเราเอาออกมานะครับ ให้มันเหลือแค่เห็นไหมครับ แค่นี้ จากนั้นเรานำน้ำมันนะ น้ำมันเบนซินนะครับ ดูนะครับ เรานำน้ำมันเบนซินนะครับ เทลงไป เห็นไหมครับ เทลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้น ถ้าหากใครมีปั๊มลมนะ มีปั๊มลมหรือว่ามีหัว เป่าเนี่ยหัวเป่าลมแบบนี้นะครับ ให้เราเป่าเช็คทาง ID นะครับ เป่าไปที่คาบูเลยนะครับ นี่ครับ ยิงไปที่คาบูนะครับ ยิงไปที่นี่ครับ รูทางเข้าของคาบูเรเตอร์เห็นไหมครับ นี่ครับรูทางเข้าแหย่ไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดเป่าครับ เห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โหนะครับ นี่ไอดีรั่วนะครับ คราวนี้เราจะมาเช็คฝั่งไอเสียนะครับ เช็คฝั่งไอเสียนะ นี่ จากนั้นเราเป่าไปนี่ครับ เป่าไปที่นะครับ นี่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  ท่อไอเสียนะครับ ที่มันรูควันไอเสียออกมานะครับ แล้วเราก็เป่าไปเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ทั้งไอดีไอเสียรั่วนะครับ มีอาการรั่วทางวาล์วนะครับ อย่างนี้มีควันแน่นอนครับ ยังไงก็ควันขโมงแน่นอนนะครับ นี่ครับ ควันขโมงแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็ทำการเทนะฮะ เรียกว่าเราก็ล้างไอ้พวกนี้ไปก่อนเลยนะครับ นี่ ล้างทิ้งไปนะครับ ของพวกนี้ นี่ครับ อันนี้เราก็มาดูทางนี้ครับว่าเราเช็คนี่เราถอดอะไรออกไปบ้างนะครับ นี่ครับถอดลูกเบี้ยวออกไปแล้วนะครับ สายพงสายพานแล้วก็ถอดไปแล้วให้มันเหลือแค่วาล์วนะฮะ นี่ครับมันเหลือแค่วาล์วนะฮะ ชุดวาล์วไม่มีอะไรมาค้ำมายันมันนะครับนี่เหลือแค่วาล์วเนี่ย เราก็จะมาเช็ครั่ว เท่านี้เราก็รู้แล้วว่า พวกวาล์ว ทั้งไอดีไอเสียนั้นรั่วหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ จาก มีนาแอนศิลาการช่างไร่ดงโคกจานนะครับ หากว่าท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะมาอุดหนุนมา ให้ทางร้านบริการด้วยนะครับ สวัสดีครับ